ช่วงนี้เนี่ยก็ยังเป็นฤดูร้อนอยู่นะคะ อากาศก็ร้อนเนาะในทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะคะ อากาศร้อนเนี่ยก็ทำท่าจะยาวทั้งเดือนพฤษภาคมด้วย ก็จะส่งผลกระทบนะคะ ต่อการเปิดภาคเรียนที่จะเริ่มขึ้นในช่วงกลางเดือนนี้นะคะ อย่างแน่นอนเลย ทางสพฐ.ก็มีคำสั่งนะคะ ให้โรงเรียนทั่วประเทศนะคะ งดกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเปิดเทอมนี้ออกไปก่อน ละหากว่าร้อนจัดนะคะ อากาศร้อนจัดเนี่ยก็ให้สั่งปิดการเรียนได้ทันทีค่ะ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงษ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือว่าเลขาธิการกพฐ.นะคะ เปิดเผยว่าจากเหตุสภาพอากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่ของประเทศไทย รวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ได้พยากรณ์อากาศในช่วงเดือนพฤษภาคม 2567 ว่าประเทศไทยตอนบนประมาณครึ่งแรกของเดือน ยังคงมีสภาพอากาศร้อนอบอ้าวโดยทั่วไปนะคะ แล้วก็มีอากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และตอนบนของภาคกลาง แล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่ด้วยนะคะ ในบางช่วง จะมีร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบนในบางวัน อาจจะทำให้เกิดอันตรายแก่นักเรียนครู แล้วก็บุคลากรทางการศึกษาได้นะคะ ในการนี้ก็ทางสพฐ.ค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็กำชับให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขต แจ้งสถานศึกษาในสังกัดนะคะ ให้ปฏิบัติตามแนวทางการเฝ้าระวังและป้องกันเหตุความไม่ปลอดภัยที่เกิดจากสภาพอากาศร้อนจัด เพื่อป้องกันเหตุความไม่ปลอดภัยที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ แก่นักเรียนครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาในช่วงของการเปิดภาคเรียนที่1นะคะ ปีการศึกษา 2567 ดังนี้ค่ะ ก็คือการงดการจัดกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง การจัดเตรียมจุดบริการน้ำดื่มสะอาดนะคะ ภายในสถานศึกษาให้มีความเพียงพอ ให้มีการตรวจสอบสายไฟอุปกรณ์ไฟฟ้า เครื่องปรับอากาศและพัดลม ให้มีความพร้อมใช้งานนะคะ ในกรณีที่มีสภาพอากาศร้อนจนมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของนักเรียน ก็ให้พิจารณาปิดเรียน หรือว่าพิจารณาจัดการเรียนในรูปแบบต่างๆ เช่นออนไลน์ on hand on air หรือว่า on demand นะคะนอกจากนี้ก็ให้ตรวจสอบการลืมนักเรียนในรถ หรือว่าการปล่อยให้อยู่ในรถที่จอดตากแดดนานๆด้วยนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องนี้ให้มากๆเลย รวมถึงให้ความรู้แล้วก็แนวทางการปฏิบัติแก่นักเรียนในการช่วยเหลือเบื้องต้น เมื่อพบผู้ป่วยที่อาจจะเจอกับโรคลมแดดหรือว่า heat stroke นะคะ หรือว่าหากเกิดภาวะฉุกเฉินก็สามารถจะเรียกหน่วยบริการฉุกเฉินหมายเลข 1669 ได้ทันทีเลยค่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับทางกระทรวงศึกษาธิการเองที่กำลังจะเข้าสู่ช่วงเปิดเทอมและของน้องๆนักเรียนต่างๆนะครับที่กำลังจะเปิดเทอมในเดือนพฤษภาคมนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมกันสำหรับเรื่องของความร้อนแบบนี้นะครับอากาศร้อนๆแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
บางทีอาจจะเกิดเป็น heat stroke ได้นะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลย
ใช่ค่ะ การเรียนสำคัญแต่สุขภาพก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ
ต้องนะครับ